เอานะครับสวัสดีทุกคนนะครับ อันนี้ก็มาเจอเจอกันอีกครั้งในช่องคุณเจิดยาธรรมนะครับ ซึ่งเราก็ห่างหายไปนานนะด้วยภารกิจหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวก็จะมาสอนเทคนิคการคิดเลขเร็วใน อี พี สาม นะครับ ก็คือการคูณด้วย สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ไปเรื่อยๆ หรือ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จะเป็น หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่าการคูณด้วย สิบ ยี่สิบ สามสิบ เนี่ยจะมีเลขอะไรเอ่ย อ่า จะมีเลขศูนย์อยู่ข้างหลังนะครับเนาะ อันนี้ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ง่ายๆนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะพอทราบมาบ้างว่าเทคนิคการคิดเลขเร็วโดย อี พี นี้คิดแบบไหนคิดอย่างไรนะครับเนาะ วันนี้ครูเจก็จะมาทบทวนให้กับ อ่า บางคนที่อาจจะลืมเนื้อหาในส่วนนี้เป็นต้นไปนะครับเนาะ อ่า หรือบางคนอาจจะเพิ่งเริ่มการคูณ อ่า ใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสอนไปด้วยและเป็นการทบทวนเนื้อหาไปด้วยนะครับ อ่ะ การคูณด้วย สิบ ยี่สิบ สามสิบ ต่อไปเรื่อยๆเนี่ย บางคนอาจจะงง เอ๊ะ มันคือการคูณยังไง อ่ะ อย่างเช่น สี่สิบ คูณ เจ็ดสิบ อ่า หรือ สามสิบแปด คูณ หกสิบ หรือ สี่ร้อย อ่า สี่ร้อย คูณ เก้าสิบเก้า อ่ะ ประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวมาดูกันสิครับว่าระหว่างคูณปกติกับคูณด้วยเทคนิคการคิดเลขเร็วเนี่ย อันไหนจะง่ายกว่ากันนะครับเนาะ อ่ะ เมื่อกี้ตัวอย่างสำหรับโจทย์เราไปแล้วนะครับ อันนี้เราลองมาคิด อ่า เรามาคิดแบบปกติกันก่อน อ่ะ สมมติเมื่อกี้โจทย์ในข้อหนึ่ง สี่สิบคูณเจ็ดสิบ นะครับเนาะ อ่ะ เราคูณแบบปกติไปก่อน ศูนย์คูณศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์คูณสี่เป็นศูนย์ อ่ะ เจ็ดตัวนี้อยู่หลักสิบมีค่ากับเจ็ดสิบ อ่ะ ตัดศูนย์ทิ้งก็ได้ เพราะไม่ ไม่ เจ็ด ไม่เจ็ดสิบมันค่อนข้างที่จะยาก อ่ะ เจ็ดสิบ จากนี้เหลือเจ็ด อ่ะ เจ็ดคูณศูนย์เป็นศูนย์ เจ็ดคูณสี่ ยี่สิบแปด อ่ะ ใส่มาเลย จากนั้นนำมาบวกกัน คำตอบที่ได้จะเท่ากับ สองพันแปดร้อย อ่ะ ซึ่งเราใช้วิธีปกติเนี่ย มันค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับเนาะ อย่า อย่าลืมนะครับว่าข้อสอบคณิตศาสตร์เนี่ยจะเป็นข้อสอบที่เล่นกับเวลาเนาะ จะค่อยๆเผาเวลาเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จะทำให้เราทำข้อหลังๆไม่ทัน เพราะฉะนั้นในการคิดเลขเร็วพวกนี้มันอาจจะช่วยนักเรียนหรือว่าช่วย อ่ะ คนอื่นๆที่กับที่สำหรับใช้ในการสอบได้บางส่วนนะครับเนาะ อ่ะ สมมุติถ้าใช้เทคนิคล่ะทำยังไง ถ้าเราเจอตัวตั้งและตัวคูณเนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยเป็นเลขศูนย์เหมือนกันเลย เราอาจจะสามารถใช้เป็นแนวนอนก็ได้ วิธีง่ายครับ ตอนแรกตัดศูนย์ทิ้ง ศูนย์หนึ่งตัว ศูนย์สองตัว ตัดทิ้ง จากนั้นมาเขียนศูนย์เลย พอตัดศูนย์ทิ้งสิบปุ๊บจะกลายเหลือสี่กับเจ็ดเพราะฉะนั้นเราก็ท่องสูตรคูณง่ายๆอ่ะ สี่เจ็ดเท่าไหร่สี่เจ็ดยี่สิบแปดจบ อ่าคำตอบเท่ากันนะครับแต่ใช้เวลาค่อนข้างที่จะ เร็วกว่าอ่ะโจทย์ข้อนี้มันดูจะง่ายไปอ่ะอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งสมมุติ สามสิบคูณห้าสิบ ง่ายๆเลยครับข้างหน้าข้างหลังมีเลขศูนย์เหมือนกันตัดทิ้ง มีศูนย์หนึ่งตัวศูนย์สองตัวใส่ศูนย์ไปสองตัว อ้าวสามคูณห้า สามห้าเป็นสิบห้าจบ ง่ายๆนะครับเนาะอ่ะ สุดท้ายนะครับสำหรับใน part นี้เป็นสี่สิบคูณกับ เก้าสิบโอ้เหมือนเดิมเลยครับ ง่ายๆเนาะ อ่ะตัดศูนย์ใส่ศูนย์สองตัว สี่เก้าสามสิบหกใส่สามกับหกจบ ถ้าเป็นหลักร้อยหลักพันทำได้ไหม สมมุติ สี่พันโอ้ยวันนี้เลขสี่ออกบ่อย คูณสามพัน อ้าว ตัวตั้งศูนย์สามตัวตัดทิ้ง ตัวหลังศูนย์สามตัวตัดทิ้งนำมารวมกันอ้าวศูนย์สามตัวบวกอีกศูนย์สามตัวเป็นศูนย์หกตัวใส่เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก จากนั้นสี่คูณสามเป็นสิบสองจบ ประมาณนี้นะครับเนาะใน part แรกอันนี้ดูเหมือนจะง่ายนะครับเนาะแต่ถ้ามาเจอมาเจอเจอโจทย์แบบนี้ล่ะสมมุติห้าสิบเก้าคูณเจ็ดสิบ เอาแล้ว ข้างหน้าตัวตั้งไม่มีเลขศูนย์แต่ข้างหลังมีเลขศูนย์อ่ะอย่างนี้ทำยังไง เหมือนเดิมครับง่ายๆเนาะเราก็หาอ้าวเจอเลขศูนย์ตัวเดียวก็ไม่เป็นไรก็ตัดศูนย์แค่ตัวเดียวทิ้ง จากนั้นนำเจ็ดตัวนี้ไปคูณกับห้าสิบเก้าอ่ะบางคนอาจจะไม่ถนัดคูณแน่นอนเราก็ลากมา มาคูณเป็นแนวตั้ง แทนแบบนี้ ง่ายๆนะครับ อ่ะเจ็ดเก้าหกสิบสามเศษสามทดหก เจ็ดห้าสามสิบห้าบวกอีกหกเป็น อ่ะสี่สิบเอ็ดจากนั้นนำสี่ร้อยสิบสามเนี่ยไปเติมใส่ข้างหน้าเลขศูนย์ นี่จบอ่ะอาจจะเอ๊ะอ่านกันไปหน่อย อาจจะเขียนให้ติดกันหน่อย อืมประมาณนี้ครับผม ง่ายๆอ่ะสมมุติ ลองทำดูนะครับสี่สิบคูณ อ่ะแปดสิบห้า เงี้ย อ่ะมีศูนย์อ่ะนับข้างหน้าข้างหลังมีศูนย์กี่ตัวอ่ะมีตัวเดียวตัดทิ้งแล้วมานำศูนย์มาเขียน จากนั้น ก็นำสี่คูณกับแปดสิบห้าอ่ะบางคนอาจจะถนัดอย่างนี้ก็ได้ อ่ะแป๊บนึงนะครับ หรือบางคนอาจจะ ทำคูณอย่างนี้ ก็ได้ไม่ผิดนะครับแล้วแต่เลยว่าจะชอบตัวไหนอ่ะแต่ถ้าเป็นคุณเจอคุณเจอก็จะใช้แบบนี้มากกว่าเนาะเอาตัวมากไว้ข้างบนเอาตัวน้อยอยู่ข้างล่างจะดูง่ายๆ อ่ะสี่ห้ายี่สิบเศษศูนย์ทดสอง สี่แปดสามสิบสองบวกอีกสองเป็นสามสิบสี่ จากนั้นนำสองร้อยสี่สิบเนี่ยไปใส่ศูนย์ข้างหน้า จบ อ่ะ ถ้าเป็นหลักร้อยหลักพันได้ไหม ทำได้ไหม โอ้ ไม่มีปัญหาครับ อย่างนี้ไม่มีปัญหาเลย สมมุติ สี่ร้อยสิบแปด คูณกับ สามพัน โอ้โห ทำยังไง อันแรกก็เหมือนเดิม ตัดศูนย์ทิ้ง มีศูนย์กี่ตัว สามตัวตัดทิ้งให้หมด เขียนเลย หนึ่ง สอง สาม อ่ะ คำตอบอาจจะไม่พอเนาะ เดี๋ยวเขียนข้างล่างดีกว่าคำตอบ อ่ะ เป็น หนึ่ง สอง สาม จากนั้นนำ สามสิบแปด อ่ะ มาคูณแยกอีกที อ่ะ สามแปด ยี่สิบสี่ เศษสี่ทดสอง สามหนึ่ง สาม บวกอีกสองเป็น ห้า สามสี่ สิบสอง จากนั้นนำ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ ไปใส่ศูนย์ ข้างหน้าสามตัว อ่ะ ใส่ลงมา จบแบบนี้ครับคำตอบที่ได้ เห็นไหม มันก็อาจจะใช้เวลาไม่นานนะครับเนาะ ถ้าเราคูณปกติ อย่างเช่นอย่างเงี้ย บางคนโอ้โห คูณปกติ แค่เห็นโจทย์คูณปกติ บางคนนี่เด็กบางคนนี่แทบจะเป็นลมนะครับเนาะ แต่ถ้าเราลองตัดศูนย์ทิ้ง แล้วก็มาใช้สูตรลัด อ่า สูตรลัด อาจจะย่นเวลาไปได้พอสมควรนะครับเนาะ อ่ะ สุดท้ายเนาะ สมมติถ้าเป็นหลักหมื่น บางคน โอ้ย หลักหมื่น หลักแสน ทำได้ไหม ไม่มีปัญหาครับ นะ อ่ะ สมมติ แปดพันสี่ร้อยหกสิบแปด คูณกับ สามหมื่น อื้อหือ คนอาจจะโอ้ เลขเยอะเกินไปเปล่า ลองดูอะ อ่ะ ไม่เหมือนจะเยอะเนาะ แต่ถ้าเราเจอศูนย์นี่ โอ้โห ขนมกรุบ อร่อย ศูนย์มีทั้งหมดกี่ตัว เอาหาในโจทย์นี้มีหมดสี่ตัว เอาครูตัดทิ้งไปก่อนละ เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นนำไอ้พวกเนี้ยไปคูณแยก อืม แยกออกมา อ้าว สามแปด ยี่สิบสี่ เศษสี่ทดสอง สามหกสิบแปด บวกอีกสองเป็นยี่สิบ เศษศูนย์ทดสอง สามสี่สิบสอง บวกอีกสองเป็นสิบสี่ เศษสี่ทดหนึ่ง สามแปด ยี่สิบสี่ บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้า อ่ะ ก็จะได้คำตอบเป็น สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่ ถามว่าจบหรือยัง ยัง นำไอ้สองหมื่นพวกเนี้ยไปเติมใส่ตัวข้างหน้า นี่ สองหมื่น จากนั้นเราก็ใส่ลูกน้ำให้ดูเรียบร้อย จบ คำตอบที่ได้ก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบสี่ล้านสี่หมื่น อ่า เนาะ ถึงแม้เลขจะเยอะ แต่เราก็ใช้เวลา อ่ะไม่นานนะครับเนาะถ้าเทียบกับการคูณปกตินะครับอ่ะในคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปในคลิปหน้าก็จะเป็นในเรื่องของการคูณเหมือนเดิมเนาะการคูณเหมือนเดิมแต่จะเป็นการคูณแบบไหนจะเป็นคูณอย่างไรเดี๋ยวเราติดตามชมในช่องคุณเจิดอย่าหาทำนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดแชร์เป็นไปได้กดกระดิ่งด้วยนะครับเนาะเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับถือว่าเป็นการทบทวนการคูณสำหรับนักเรียนบางคนที่คล่องแล้วหรือในคนที่อ่ายังไม่ค่อยยังไม่ทราบเนื้อหาในจุดๆนี้ก็อาจจะเป็นการเรียนรู้ไปพร้อมกันก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ